ครับใน YouTube ขอบคุณครับ นี่คือแม่น้ำสองสี นะครับสกายวอล์กเชียงคาน
สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอกันวันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะครับคำทำนายเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไปสิ้นสุดที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับกับอีกห้าราศีที่เหลืออยู่ก็คือราศีพฤษภราศีมิถุนราศีกรกฎ ราศีกันและก็ราศีกุมทั้งห้าราศีนี้เนี่ยนะครับเป็นราศีสุดท้ายที่ยังไม่ได้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่แต่วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่าราศีทั้งห้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้การเงินโชคลาภพอจะมีอะไรที่มาให้คนทั้งห้าราศีนี้ได้สบายใจได้ชื่นใจหรือว่าได้ชื่นมื่นกันหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ดูไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็พอและที่สำคัญที่สุดเนี่ยจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมยังคงเหมือนเดิมครับข้างจอตรงนี้ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook นะครับก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง รวมถึง เค แอล ไอ ดี เอส ยู อาร์ อี แอล วาย กฤษ Surely เท่านี้เราก็จะได้เจอเจอกันพูดคุยกันสอบถามกันได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับราศีแรกก่อนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับในคลิปนี้ผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภบุญเสริมดวงชะตานะครับแล้วก็ตัวเลขมงคลให้กับราศีนั้นๆแต่ถ้าไม่มีไปดูท้ายๆคลิปนะครับจะบอกเรื่องของตัวเลขมงคลที่จะมาในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นกันกับราศีแรกก็คือราศีพฤษภนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงวันที่สิบสามมิถุนายน มาดูกันว่าคนราศีพฤษภเนี่ยนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือไม่อย่างไรและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีพฤษภเนี่ยบุญกุศลที่จะทำแล้วหนุนนำส่งผลดลบันดาลให้เจ้าชะตาร่วมรวยประสบความสำเร็จคือแบบไหนอย่างไร คนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยดวงการเงินพอมีโชคมีลาภอยู่บ้างแต่ไม่ได้เยอะมากแต่ยังไงก็ตามนะครับอาจจะมีสามตัวท้ายสามตัวหน้ารวมถึงบางคนถ้าฟลุกๆหน่อยก็อาจจะเป็นสามตัวตรงในส่วนของหวยใต้ดินได้นะครับแต่ถามผมว่าบุญกุศลที่ควรจะต้องทำเพื่อให้การเงินลื่นไหลรวมถึงโชคลาภไหลมาเทมาคือการทำบุญกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการรวมถึงทำบุญให้กับเด็กที่ตายก่อนกำหนดจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเป็นแบบนี้นะครับคนราศีพฤษภเนี่ยถ้าเอาเข้าจริงผมมองว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นคนที่มักจะมีโอกาสดีๆมีเรื่องราวของความแบบฟลุกๆเข้ามาหาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่คนราศีพฤษภเนี่ยนะครับซื้อหวยในวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็วันที่หนึ่งจะเป็นวันที่เป็นมงคลให้กับคนราศีพฤษภ เวลาที่เหมาะสมมากนะครับให้ซื้อในช่วงตอนเช้าก็คือแปดโมงเช้านะครับ แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีและเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีเช่นเดียวกันนะครับจะส่งผลดลบันดาลให้มีเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินโดดเด่นพอสมควรเลขนำโชคของคนที่เกิดในราศีพฤษภก็คือเลขสองเลขเก้าแล้วก็เลขแปดและเลขสามอีกหนึ่งตัวนะครับบุญเสริมดวงผมบอกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้คนราศีพฤษภเนี่ยหากแม้นอยากจะทำบุญสุนทานก็ลองทำตามนี้ดูรวมถึงหากเราอยู่ใกล้วัดวาอารามก็ไปทำบุญใส่บาตรตอนเช้าได้นะครับบุญทุกอย่างที่เราทำล้วนแล้วแต่จะส่งผลดลบันดาลให้ชีวิตเราเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญในภพใหม่ชาติหน้ารวมถึงแม้กระทั่งชาตินี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในเรื่องของการทำบุญบุญกุศลจะเป็นบาทแรกในการที่จะส่งผลให้เราทุกคนเนี่ยมีโอกาสดีๆทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ฐานะการเงินการงานเพราะฉะนั้นอย่าละเลยในเรื่องของการทำบุญชาวราศีพฤษภเองก็เช่นเดียวกันนะครับสรุปแล้วคนราศีพฤษภในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พอจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาอยู่บ้างแต่เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆก็มีเรื่องราวดีทำให้เราแม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างก็ผ่านพ้นได้ในเรื่องของการเงินและถ้าถามผมว่าคนราศีพฤษภเนี่ยกำลังไปทำธุรกรรมทางการเงินอยู่กำลังรอลุ้นบัตรเครดิตอยู่หรือรอการอนุมัติเรื่องของสินเชื่อซื้อบ้านซื้อรถอยู่เป็นอย่างไรจะผ่านไหมในวันนี้ถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ดูสิชาวราศีพฤษภมีเรื่องราวดีๆครับคุณกำลังจะได้รับการอนุมัติรวมถึงอาจจะมีการเรียกดูเอกสารบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองแล้วจากนั้นทุกอย่างก็จะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นหนึ่งกุมภาพันธ์น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วถ้ามองถึงความรักของคนราศีกุมเป็นอย่างไรในช่วงนี้คนราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสมีดวงในช่วงความรักเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยอาจจะมีการตกลงปลงใจมั่นหมายหรือได้เจอเจอคนรักคนถูกใจแต่ข้อเสียก็อาจจะมีก็คือบางทีต้องดูให้ดีนะเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวรวมถึงคนที่มีลูกมีเมียหรือว่าคนที่มีพันธะแล้วมารักมาชอบคนที่เกิดในราศีพฤษภก็เป็นได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นดวงชะตาแบบรวมๆของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับคราวนี้มาต่อกันกับราศีที่สองก็คือราศีมิถุนหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มิถุนาถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคม มาดูกันว่าคนราศีมิถุนเนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรการเงินโชคลาภจะประสบความสำเร็จไหมในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ครับชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องเรียนตรงๆนะครับว่าในช่วงนี้ขอให้ลดเลิกในเรื่องของการเสี่ยงโชคก่อนด้วยดวงชะตายังไม่ค่อยจะสู้ดีเน้นการทำบุญสุนทานเป็นหลักไว้รอในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็ไม่สายนะครับแต่ในกรณีถ้าคนเกิดราศีลาที่เราเสี่ยงแล้วอย่างน้อยสุดก็มีลุ้นบ้างจะได้ไม่ต้องฟาวเปล่าๆก็คือควรจะหาโอกาสทำบุญบ้างบุญวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ให้ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยรวมถึงวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับอีกทั้งหาโอกาสไปบริจาคหรือว่าไปถวายน้ำดื่มให้กับวัดวารามรวมถึงการที่เราอุทิศตนเนี่ยนะครับล้างห้องน้ำห้องสุขาหรือแม้กระทั่งสร้างห้องนงห้องน้ำชาวราศีมิถุนให้ทำแบบนี้แล้วจะมีโอกาสดีๆนะครับ บุญกุศลตรงนี้เนี่ยจะช่วยหนุนนำส่งเสริมให้คนราศีมิถุนเนี่ยหากแม้งวดนี้ไม่มีโชคมีลาภแต่งวดหน้าคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จได้นะครับเป็นแบบนี้ถ้ามองถึงเรื่องของการเงินคนราศีมิถุนยังรู้สึกติดขัดอยู่พอสมควรเป็นช่วงเวลาที่จะต้องรู้จักการวางแผนประหยัดอดออมในเรื่องของการใช้จ่ายยิ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เข้ามามีรายจ่ายมากขึ้นเป็นเงาตามตัวบางครั้งรายรับเราอาจจะคงที่แต่รายจ่ายมันอาจจะมากขึ้นการหมุนเงินอาจจะไม่ค่อยทันส่งผลทำให้เกิดปัญหาปากเสียงสามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องต้องระวังเรื่องของภาวะอารมณ์เกิดการกระทบกระทั่งกันรุนแรงจนบางทีเลือดตกยางออกหรือเลิกลาหย่าร้างในเรื่องของชีวิตครอบครัวในเรื่องของชีวิตคู่ด้วยเพราะฉะนั้นคนราศีมิถุนช่วงนี้ต้องใจเย็นๆระมัดระวังเรื่องของอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดีนิดนึงนะครับจะดีที่สุดถ้าถามผมว่าแล้วเลขนำโชคคนราศีมิถุนมีไหมเอาเป็นว่าขออนุญาตที่จะไม่พูดก็แล้วกันนะครับไว้ไปดูท้ายๆคลิปว่าดวงราศีมิถุนเนี่ยจะเหมาะสมหรือว่าลงล็อกกับเลขอะไรนะครับเป็นแบบนี้อันนี้คือดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมิถุนสรุปนิดหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน รวมถึงการที่คนราศีมิถุนเองอาจจะใจร้อนด้วยภาวะกดดันหลายๆอย่างเช่นการเงินไม่ค่อยจะสู้ดีมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอยมากพอสิ้นเดือนมารายจ่ายมันบานเบอะรออยู่ตรงหน้าทำให้เกิดอาการเครียดวิตกกังวล เพราะฉะนั้นควรจะทำใจเย็นๆหาโอกาสเข้าวัดไหว้พระสวดมนต์บ้างทำสมาธิบ้างจะทำให้จิตใจของคนราศีมิถุนเนี่ยมันเย็นลงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสติคิดได้คิดโน่นคิดนี่ได้จะทำให้เราเนี่ยระงับยับยั้งชั่งใจในสิ่งที่จะก่อให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวนะทางด้านความรักไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะของคนราศีมิถุนในรอบปักนี้คือยี่สิบแปดมกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์พึงระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ด้วยนะครับมาต่อกันกับราศีที่สามก็คือราศีกรกฎนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงวันที่สิบหกสิงหาคม มาดูกันว่าคนราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาทางด้านการเงินเนี่ยจะเป็นอย่างไรอุปสรรคปัญหาทุกอย่างจะเป็นแบบไหนอย่างไรมาดูกันนะครับคนราศีกรกฎเองก็ยังคงต้องบอกว่าอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยราบรื่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคแต่ บอกนิดหนึ่ง คนราศีกรกฎเนี่ยแม้จะไม่มีโชคไม่มีลาภแต่ความฝันของคุณเนี่ยพอที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภบ้าง หากเป็นผู้ชายนะครับให้ผู้หญิงซื้อให้หากเป็นผู้หญิงให้ผู้ชายซื้อให้ง่ายๆเวลาจะเสี่ยงโชคให้เพศตรงกันข้ามเป็นคนจัดการให้แต่ถ้าสมมุติเราเป็นผู้ชายแล้วอยากจะเสี่ยงโชคเองก็หาโอกาสซื้อกับผู้หญิงผิวขาวรูปร่างผอมบางอายุไม่เกินสี่สิบปีจะเป็นเรื่องราวที่ดีสถานที่ซื้อของคนราศีกรกฎคือบริเวณวัดวาอารามรวมถึงเทวสถานรวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับแต่ก็ต้องเรียนก่อนนะว่าคนราคนราศีกรกฎวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เรื่องราวของโชคลาภค่อนข้างที่จะน้อยติดไปทางที่จะติดขัดด้วยซ้ำไป กรณีถ้าสมมุติว่าเรายังไม่พร้อมในการที่จะเสี่ยงโชคผมมองว่าควรที่จะลามือไว้ก่อนอาจจะไปรอรุ้นในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็ได้นะครับแต่มาเน้นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลแทนนะครับชาวราศีกรกฎเน้นการทำบุญปักนี้เรื่องของโลงศพบริจาคให้กับศพไม่มีญาติไม่ว่าจะเป็นตามมูลนิธิต่างๆรวมถึงที่วัดหัวลำโพงก็ได้นะครับในกรณีถ้าเราไปไม่ได้หรือว่าไม่สะดวกในการที่จะไปก็สามารถโอนเงินไปทำบุญได้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์หรือจะเป็นมูลนิธิศิริราชนะครับโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้คนราศี กรกฎสามารถที่จะโอนเงินบริจาคทำบุญได้เลยเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีของตัวเองนะครับ ในกรณีถ้าคนราศีกรกฎเองเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องของความรักดูซิว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ความรักเนี่ยยังไม่ได้เกิดปัญหาแต่ประการใดนะครับเพียงแต่ว่าโชคลาภไม่มีแต่ความรักเนี่ยยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นหมายถึง สถานะทางครอบครัวของคุณยังคงมั่นคงแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาบางครั้งเงินเดือนออกมาคุณอาจจะไม่ได้หวังผลในเรื่องของโชคลาภแต่คุณก็สามารถมีเงินเดือนที่จะใช้จ่ายได้อย่างมีความสุขก็พาลูกพาภรรยาสามีออกไปเที่ยวนอกบ้านหรือว่าไปโน่นมานี่ได้อย่างมีความสุขทางด้านความรักถือว่าโดดเด่นส่วนคนที่เป็นโสดในช่วงปักนี้มีโอกาสนะมีแนวโน้มที่จะได้เจอเจอกับคนที่ถูกใจแต่ถามผมว่าเวลาถูกอกถูกใจแล้วเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตไหมอันนี้อยู่ที่คนราศีกรกฎเองว่าจะจัดการกับความรักนั้นอย่างไรแล้วถ้ามองถึงเรื่องของการเงินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินในรอบปักนี้คนราศีกรกฎมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมก็ต้องลองอย่างนี้นะครับว่า คนราศีกรกฎเองเนี่ยนะครับอาจจะยังติดขัดอยู่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารแต่รอเอกสารสักพักหนึ่งแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราปรารถนาและก็ต้องการนั่นเองนะครับหากมองถึงเรื่องของเลขนำโชคของคนราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันพอที่จะมีอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเลขนำโชคคนราศีกรกฎหนึ่งกุมภาพันธ์เป็นเลขอะไรคนราศีกรกฎเลขนำโชคในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองคู่ก็คือหกห้าแล้วก็สี่ห้าครับชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ลองดูก็แล้วกันนะครับแต่ติงไว้นิดนึงนะความฝันนำโชคของคนราศีกรกฎวันนี้ครับ มาต่อกันกับราศีที่สี่ก็คือราศีกันหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่สิบหกตุลาคมมาดูกันซิว่าหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าจะมีโชคมีลาภบ้างไหมคนราศีกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาไม่ค่อยจะสู้ดีด้วยซ้ำไปนะครับต้องระวังเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุด้วยอีกทั้งการเงินเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ค่อยราบรื่นมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะโชคลาภถึงบอกว่าโอกาสที่จะถูกหวยหรือว่ามีเรื่องราวของโชคลาภแบบฟลุกๆค่อนข้างที่จะน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเลยนะครับคนราศีกันเองเนี่ยก็พอที่จะมีโชคเล็กๆน้อยๆแวะเวียนมาหาอยู่บ้างแต่เน้นในเรื่องการทำบุญก่อนนะก่อนที่จะเสี่ยงโชคก็คือการทำบุญถวายพวกรถเข็นหรือว่าวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลรวมถึงให้กับพระภิกษุสงฆ์เจ็บป่วยอาพาธหรือคนป่วยติดเตียงคนราศีกันให้ทำบุญประเภทนี้รวมถึงการทำบุญบริจาคประตูหน้าต่างให้กับวัดวาอารามหรือสถานที่ท่านกำลังก่อสร้างสถูปเจดีย์อะไรต่างๆคนราศีกันเนี่ยหากไม่ได้ทำกันตรงนี้มักจะมีเรื่องราวดีๆให้เราได้ยิ้มรับในช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับถามว่าคนราศีกันเนี่ยในกรณีอยากจะเสี่ยงโชคเหลือเกินเนี่ย ถึงจะฝืนดวงนิดหน่อยเนี่ยพอจะมีโชคบ้างไหมก็ต้องบอกว่ามีแต่ก็ไม่เยอะนะครับมีเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นสองตัวล่างสองตัวบนรวมถึงสามตัวหน้าบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่มีสิทธิ์ลุ้นถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่ก็พอที่จะเสี่ยงได้อยู่เอาเป็นว่าคนราศีกันในกรณีอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ลองเสี่ยงโชคดูในช่วงวันที่หนึ่งนะครับกับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นสองวันที่มักจะทำให้คนราศีกันพอจะมีดวงมีโชคอยู่บ้างนะครับ ในกรณีคนราศีกันกำลังทำธุรกรรมทางการเงินอยู่ในช่วงนี้ต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอันนี้หมายถึงว่าการทำธุรกรรมทางการเงินซื้อบ้านซื้อรถคนราศีกันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวดีๆนะครับอีกทั้งตัวของเจ้าชะตาเองก็มีเรื่องของเครดิตที่ดีสวยการเดินบัญชีที่ไม่มีปัญหาก็เลยทำให้ทุกอย่างค่อนข้างราบรื่นเวลาที่เราจะไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือซื้อสินเชื่ออะไรต่างๆก็มักจะเป็นไปในแนวทางที่ดีเป็นแบบนี้นะครับถ้ามองถึงเรื่องความรักคนราศีกันเองเนี่ยดวงความรักในรอบปักนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะหนักเหนื่อยหน่อยเพราะต้องหมั่นดูแลใจใส่คนที่ตัวเองรักรวมถึงบางครั้งบางเองเนี่ยอาจจะต้องติดบ่วงรักของตัวเองเช่นหลงไปหลงรักคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วหรือไปหลงรักคนที่เขากำลังแบบจะแต่งงแต่งงานอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะคนราศีกันเรื่องความรักเนี่ยหากแม้กับครอบครัวไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเป็นโสดเนี่ยให้ระวังเรื่องของการไปคบกับคนที่มีเจ้าของรวมถึงคนที่กำลังงอนกันอยู่ก็มักจะต้องคนราศีกันเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ร่ำไปต้องคอยดูแลใจใส่คนที่ตัวเองรักก็เลยส่งผลทำให้เจ้าชะตาอาจจะรู้สึกหนักและเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้เรื่องราวความรักนะครับภาพรวมๆก็ถือว่าคนราศีกันดวงโชคลาภมีไม่เยอะแต่ก็พอมีให้เห็นอยู่บ้างแล้วถ้าอยากจะถามผมว่าเลขนำโชคคนราศีกันงวดนี้มีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวมาว่ากันหน่อยสิเลขนำโชคคนราศีกันเนี่ยนะครับเผื่อว่าบางท่านเนี่ยอยากจะรู้ว่าราศีตัวเองมีเลขนำโชคไหม เลขนำโชคเนี่ยนะครับบอกให้สี่ตัวก็แล้วกันนะครับสี่ สองแล้วก็สาม เก้านะครับลองดูก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันราศีสุดท้ายก็คือราศีกุมหรือคนที่เกิดระหว่างสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสองมีนาคมดูซิว่าชาวราศีกุมงวดนี้เป็นอย่างไรโชคลาภการเสี่ยงโชคจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมราศีกุมเองก็รู้สึกว่าดวงเรื่องของการเสี่ยงเนี่ยไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ บางครั้งซื้อไปร้อยหนึ่ง ถูกจริงๆห้าบาทสิบบาท ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับหรือบางคนซื้อไป ห้าพัน หกพัน ถูก สองพัน สามพัน มันเหมือนได้ไม่คุ้มเสียคือถูกเนี่ยได้น้อยกว่าตัวที่เราไม่ถูกสมมติเราไปเก็งอีกตัวหนึ่งแต่ไปซื้ออีกตัวหนึ่งซื้อเผื่อไว้ดักไว้ดันไปถูกอีกตัวหนึ่งถูกที่มันซื้อน้อยกว่าเป็นแบบนี้คนราศีกุมจะออกมาในลักษณะแบบนี้ดวงเรื่องของการเสี่ยงโชคนะพอจะมีโชคบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆในงวดนี้คงจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับคนราศีกุมในกรณีถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาโชคลาภให้โดดเด่นในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เน้นการทำบุญถวายพวกเชิงเทียนถวายแจกันรวมถึงถวายพระที่เป็นทองเหลืองหล่อรวมถึงการทำบุญถวายประทีปโคมไฟหรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยงวดนี้แม้จะไม่มีโชคแต่งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้บุญแบบนี้ให้ทำเรื่อยๆไปจนกว่าจะถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็มาแจ้งให้กันอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามองถึงเรื่องของความรักชีวิตคู่ของคนราศีกุมในงวดนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนราศีกุมหลายๆท่านกำลังมีการขยับขยายหรือมีการตกลงปรงใจแต่งการแต่งงานรวมถึงมั่นหมายในกรณีที่จะเป็นคู่ครองในอนาคตเป็นแบบนี้คนที่เป็นโสดอยู่มีโอกาสได้เจอคู่แต่ น่าจะคบกันยาวนานพอสมควรกว่าที่จะตกลงปรงใจนะครับในรอบปักนี้ก็ถือว่าคนที่โสดมีโอกาสได้เจอคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วกำลังมีแผนที่อยากจะแต่งงานในอนาคตส่วนคนที่แต่งงานกันอยู่แล้วเนี่ยกำลังวางแผนในการที่จะซื้อบ้านซื้อทาวน์เฮาส์ซื้อคอนโดอะไรก็ตามเพื่อที่จะเป็นรังรักรวมถึงวางแผนในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารที่กำลังจะเกิดมาดวงความรักดวงการเงินเนี่ยถือว่าดีแต่ว่าดวงโชคลาภไม่ค่อยจะโดดเด่นสำหรับคนราศีกุมเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้มาว่ากันว่าคนราศีกุมเนี่ยในกรณีอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆบ้างไหมเดี๋ยวเรามาว่ากันหน่อยเพื่ออาจจะมีโชคมาบ้างคนราศีกุมเนี่ยบอกตรงนะครับว่าเรื่องของเลขนำโชคผมไม่ขอบอกกันแล้วกันเพราะดวงยังไม่มีสักเท่าไหร่ไว้มาลุ้นกันว่าเลขนำโชคงวดวันที่สิบหกเนี่ยจะเป็นอย่างไรมากกว่านะครับเอาละครับอันนี้คือดวงชะตาของคนที่เกิดทั้งห้าราศีนะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเลขดีๆเลขที่สวยๆเลขมงคลเลขนำโชคเนี่ยจะเป็นเลขอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าสามคู่นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะผมเองก็ไม่ทราบหรอกว่าจะหวยจะออกอะไรนะครับเลขนำโชคงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคือห้าสองนะครับ แปดหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดครับลองดูว่าคนราราศีทั้งห้าที่เหลืออยู่เนี่ยชอบเลขไหนแล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยก็ลองดูว่าเลขที่ผมให้ไปเนี่ยนะครับห้าสองแปดหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยจะเหมาะกับใครหรือว่าจะตรงกับใจใครบ้างหรือเปล่านะครับเอาละครับกับห้าราศีสุดท้ายประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กับผมหมอคิด Surely ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอคิด Surely ก็ตรงนี้ได้เลยทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์แฟนเพจ Facebook ใครที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวพบกันกับราศีประจำปีนะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ